ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ พอดีกับไปหาของกินดีกว่า ก็อันนี้ใหม่นะครับ อีกไม่นานก็ได้ใส่เกือบปูงี้แล้วครับ <laughs> ไป เดี๋ยวอันนี้ใครมันมาเล่นได้ดูไป ไม่อยากกินมาม่าเนี่ย แต่มันเผ็ดไหม กินอันนี้ป่ะ นี่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็แกะกินกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวกินมาม่ากัน โอเคครับ